ชมแปลงแปลงผักคุณสุวิทย์
เลเบยนะ ไม่เราไม่นับวันโลว่าวันโลมันไม่เหาะที่
นะครับพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
นะครับนี่ปลูกได้อาทิตย์หนึ่งนะครับ
โลได้ห้าวันแล้วเนาะ
อาจารย์
ใช้ปุ๋ยภูตะวันล้วนๆนะครับตรงนี้
นี่ดินต้มเบอาจารย์เนอะ
นะครับ
ดินต้มเบดินตัดต้มเบนู่นล็อกของเรานู่น
อืม ไอ้ดินดีดินถมก็ดินดี
โอ้โหห้ามขาด
ดิน
นะครับ
เดินว่าดินด้วยแต่ทำรำพุ่ม
อันนี้
เลย
หนึ่งอาทิตย์
นี่แล้ว
นะครับที่
โอ้นี่
ทำ
ดี
นะครับหนึ่งหนึ่งอาทิตย์นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นผัก
เบเลยนะ
ไม่แกว่งเลยมันอ้วนไปเลย
นะครับใช้ปุ๋ยตะวันล้วนๆนะครับ
นี่มันเพิ่งกวนนะโลละว่านี่มันเพิ่งนั่นนั่นบอกแบบนี้นี่มันจะเร็ว
เดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งนะครับ มาดูใหม่ นะครับตรงนี้
มันเพิ่งอ้วนมันจะพ่อ
โตดีนะครับ ตรงนี้หลายรอบแล้วนะครับทำหลายรอบแล้ว
แต่บอกว่าแต่ดินนี่นี่จะเกี่ยวเป็ด
เป็นสิบสิบรอบแล้วนะครับแปลงผักคุณสุวิทย์
แต่เป็นไอ้โปรรอบล่าง
อ๋อ
นะครับ อ้าววันนี้มาดูกันนะครับ
เออว่ะ
เดี๋ยวผมเลยได้อีกสิบวัน
อ้าว ยังมีเม็ดปุ๋ยภูตะวันอยู่เลยนะครับ
ไอ้นี่อาทิตย์นึงไง
นี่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 เม็ดเดียวนะค่รับ
นี
ตรงนี้
นี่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 
นี่เห็นไหมฮะ
ละลาย
เออลายเห็นไหม
เป็ดอาบน้ำไอ้ที่จ้าเลยบ่ไม่ก็ความมา
นะครับ โอ้ตรงนี้เยอะเยอะนะครับ ตรงนี้
ขังนะถ้าไม่ขังได้วกเลย
นะครับหลายรอบแล้วนะครับ ตอนนี้ปลูกหลายรอบ
ถ้าไม่ขังไว้เดี๋ยวจะ
นะครับแปลงผัก
เดี๋ยวนี้ก็ต้องพันนี้เลย
มาตรฐาน นะครับเดี๋ยวนี้ใช้แบบนี้หมดนะครับปลูก
นี่ก็วายตอนเดียวนี่ตอนเดียวจะ
แตงกวานะครับสำเร็จรูป
โลร่องต้นตก
นะครับ
ต้นมันไม่ลกแล้วใช่ที่ติดแบบ
อ่า
ต้นยาว
นี่ถ้าเป็ดอยากกินด้วยอย่างไรไง
ใช่ใช่ ตั้งตั้งกลอง
เราเห็น
อ่า
ตั้งตั้งมัน
เป็ดกินบ่แวว
เป็ดยังชอบเลยนะครับ เพราะไม่ฉีดยา นะครับ ไม่ฉีดยา
ต้องขึ้นไปลกต้องขึ้นไปลกเป็ดแหละ
นะครับ เป็ดชอบเยอะ นะครับ ตรงนี้
ไม่เลยเราดักเป็ดเลยกินดิเรากินเป็ดเราต้องกินเป็ด
อ่า นกเป็ดน้ำ
เราต้องดักเป็ดกินเดียว
นะครับนกเป็ดน้ำเข้ามากินนะครับ เพราะว่าไม่ได้ฉีดยาเลยใช้แต่ภูตะวันอย่างเดียว นะครับ เดี๋ยวมาดูใหม่นะครับ ตรงนี้ สวยงามนะครับ นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นที่อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
นี่เข้าทางเราแล้ว